เก๋าดิจิทัล 4.0 สนับสนุนโดย
วัยเก่ารู้หรือเปล่าคะว่าการวาดภาพระบายสีเป็นตัวช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ และถ้าคุณคิดว่าการฝึกวาดภาพระบายสีจะเหมาะกับเด็กเท่านั้น คงต้องเปลี่ยนความคิดกันสักนิดค่ะ เพราะจริงๆแล้วการวาดภาพระบายสีมีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุด้วยเช่นกัน และก็เป็นที่นิยมในหลากหลายประเทศทั่วโลกด้วย วันนี้เก๋าดิจิทัล 4.0 มีแอปพลิเคชันดีๆสำหรับการฝึกวาดภาพมาฝากกัน มาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปัทมสูตรนะคะ ในเก๋าดิจิทัล 4.0 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอเอาใจใส่เรื่องของสุขภาพวัยเก๋ากันบ้างนะคะสำหรับวัยเก๋าที่เกษียณและไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยไม่ควรปล่อยให้สมองอยู่เฉยๆ แต่ว่าควรหากิจกรรมต่างๆ หรือว่างานอดิเรกทำเพื่อให้สมองเนี่ยมีความ active มากขึ้น จะได้ป้องกันเราให้ห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนเย็บปักถักร้อยไปจนถึงการวาดภาพนะคะ ซึ่งการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะช่วยในการกระตุ้นสมอง แล้วก็มีข้อดีหลายอย่างตามนี้เลยค่ะ ความสำคัญอย่างแรกเลยก็คือการลดความเครียดและความวิตกกังวลทำให้มีสติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยทำให้มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้น เพราะทำให้เราได้เลือกตัดสินใจได้ด้วยตัวเองผ่านการเลือกแบบที่จะวาด หรือเลือกสีในการระบาย และสิ่งที่ตามมาคือการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ นอกจากนี้การวาดภาพยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในผู้สูงอายุ รวมถึงผู้ป่วยพักฟื้น เพราะขณะที่เราป่วยสิ่งที่ทำงานน้อยลงไปด้วยก็คือสมอง การมีกิจกรรมมาช่วยกระตุ้นสมองในช่วงนี้จึงเป็นสิ่งที่ดี และการวาดภาพระบายสีก็เป็นตัวช่วยเรื่องของการฟื้นฟูสมองได้ค่ะ และเพื่อให้เข้ากับยุคดิจิทัล 4.0 แบบนี้นะคะ วันนี้เก่งก็เลยมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้วัยเก๋าวาดรูปได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกขึ้น ผ่านการใช้มือถือของเรากับแอปที่ชื่อว่า Sketch AR ค่ะ Sketch AR เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยี AR เข้ามาช่วยฝึกวาดภาพ ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะคะ โดยเราสามารถใช้งานได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้งานกันยังไง ขั้นตอนแรกคือเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จะมีคำถามด้วยว่าวัยเก๋าถนัดมือซ้ายหรือมือขวาเพื่อเป็นการรองรับความถนัดของทั้งสองมือค่ะ ต่อไปคือเลือกภาพที่จะวาด ตัวแอปพลิเคชันจะมีภาพขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราเลือก เช่น หมวดสัตว์ หมวดมือ และก็ยังมีหมวดที่ Advanced ขึ้นไปอีกมากมายนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเลือกภาพได้แล้วก็จะมีจุดกลมๆ 4 จุดให้เราลากตาม เมื่อวงกลมเสร็จแต่ละวงจะมีจุดสีเขียวขึ้นเป็นอันว่าครบค่ะ เมื่อวาดวงกลมครบ ก็จะมีภาพที่เราเลือกเอาไว้ขึ้นมาให้วาดตามได้เลย เมื่อภาพที่เราเลือกไว้ปรากฏขึ้นมา ก็แค่ลากเส้นตามภาพนั้นได้เลยค่ะ นอกจากภาพที่แอปพลิเคชันมีแล้ว เรายังสามารถเลือกภาพที่เรามีในเครื่องเพื่อมาเป็นแบบในการวาดภาพได้อีก เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ แต่ว่าแอปพลิเคชัน Sketch AR ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ ข้อดีคืออย่างที่บอกค่ะ เราสามารถเลือกแบบจากในแอปพลิเคชันที่มีอยู่มากมายได้ แต่ข้อเสียก็คือเวลาใช้งานมือต้องนิ่ง ไม่อย่างนั้นภาพอาจจะบิดเบี้ยวไปได้ ทางที่ดีลองหาขาตั้งกล้องมาต่อกับมือถือก็จะช่วยให้ภาพนิ่งขึ้นได้ค่ะ การวาดรูปถือว่าเป็นทักษะที่ควรจะหมั่นฝึกฝนเอาไว้นะคะ ยิ่งวาดบ่อยก็ยิ่งวาดเก่ง ถ้าเกิดวาดจนเก่งแล้วเนี่ยเก่งเชื่อว่าวัยเก๋าอาจจะไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันเป็นตัวช่วยอีกต่อไปแล้วก็ได้เนาะ ยังไงลองเอาไปใช้กันดูค่ะ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล 4.0 ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล 4.0 หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล 4.0 นะคะ